สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ อยากกินปลาดุกนะคะ วันนี้ซื้อกุ้งมาย่างรอบเย็นอีกแล้วค่ะ กุ้งก้ามกราม คุณแม่ก็จะมีไก่ย่างด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวได้กินข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าวของคุณแม่ แล้วก็จะมีปลาร้าสับค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าสับทรงเครื่องค่ะ จิ้มแตงนะคะ มีกับแก้มแตงนะคะ เดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกันจ้า ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกแกง วันนี้ผัดกินคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ทำไม่เยอะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ เนื้อปลาดุกเดี๋ยวเราเติมน้ำเลยค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวใส่กระชายลงไปค่ะ กระชายกับพริกสดค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำปลาค่ะ ใส่ชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ ถ้าพอสุกแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เนื้อปลาจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยจ้า แล้วก็จะใส่กะเพราลงไปค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ใส่กะเพราแดงค่ะ เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ กระดองนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะผัดเผ็ดปลาดุกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้มีกับข้าว 3-4 อย่างเดี๋ยวรวนไก่แป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าวค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะเพื่อนๆผัดเผ็ดปลาดุกค่ะแล้วก็มีไก่ย่างค่ะ น้ำจิ้มยังไม่มานะจ๊ะไก่รวนจ้ะปลาร้าสับจิ้มแตงนะจ๊ะว่าจะไปเก็บยอดกฐินสักหน่อยลืมอีกแล้วค่ะ มากินด้วยกันจ้ะ มาค่ะเพื่อนๆผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็มีปลาร้าสับค่ะที่คุณแม่อยากกิน วันนี้คุณแม่จะกินปลาร้าสับจ้า มาเด้อมาเด้อ ปลาร้าสับ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อุ๋งอุ๋งไม่ต้องยุ่งเลยรอแป๊บ อร่อย เนื้อปลาดุกเน้นๆเนื้อปลาดุก มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ซื้อกุ้ง
ต้มอะไรไว้น่ะ
ต้มเดือดยางเดือดยาง เหลืองยาง
ยังไม่เดือดกำลังเดือด
อ๋อปล่อยแป๊บเพราะว่าเพิ่งจะใส่ให้มันหอมอ่ะหอมยัง ได้กินไหม
ได้กลิ่นอะไร เดือดยังดิ ปุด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 
บอกได้ไหมซื้อกุ้งมาให้แล้วโลครึ่งกินตอนเย็นย่าง
กุ้งไหนกุ้ง
กุ้งกล้ามกราม
กำกับ
โล150 150เลยเอามาแค่โลครึ่ง ได้กินเต้
มารอบนี้ราคาปกติ
ถูก แล้วแต่เนาะ เมื่อขายแพงอีกเจ้าขาย28อีกเจ้านี้ขายครึ่งโล80 180โอ้ห่างกันลิบลับแล้วเจ้านั้นก็เละเทะ ตัวเละงั้นอยากกินโจ๊กซื้อมา10 บาท ไอ้แบงค์
อย่างเงี้ยไม่ร่อยแบบนี้
ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆขออนุญาตทานข้าวก่อนจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย